วัวสี่ตัวเป็นมิตรที่รักใคร่กลมเกลียวกันมาก ในยามกินหรือยามนอนก็ไม่เคยแยกจากกันเลย เมื่อใดที่ราชสีห์หมายจะจู่โจม มันก็จะหันหลังชนกัน แล้วหันหัวที่มีเขาแหลมคมเผชิญหน้ากับราชสีห์ วันหนึ่งราชสีห์ออกล่าเหยื่อด้วยความหิว เมื่อเห็นวัวทั้งสี่ตัวรวมตัวกันก็คิดขึ้นว่า หากเจ้าวัวทั้งสี่ตัวรวมตัวกันเช่นนี้ ข้าคงจะจู่โจมพวกมันไม่ได้ จะต้องทำให้พวกมันแยกจากกันให้ได้ ราชสีห์เจ้าเล่ห์จึงคิดอุบายให้วัวทั้งสี่แตกความสามัคคีกัน ด้วยการสร้างเรื่องยุยงให้ใส่ร้ายป้ายสีให้วัวแต่ละตัวเข้าใจผิดกัน ในที่สุดแผนการร้ายของราชสีห์ก็สำเร็จ วัวทั้งสี่เกิดความหวาดระแวง ไม่เชื่อใจและทะเลาะกันจนแยกแตกฝูง ออกหากินอย่างโดดเดี่ยวเพียงลำพัง ทำให้ราชสีห์จู่โจมขย้ำวัวแต่ละตัวกินเป็นอาหารได้อย่างง่ายดาย